มี
มามามาเฉินจุ๊บไปก็ได้มาเฉินจุ๊บให้มามามา
ไม่ไม่ไม่
มามามา
ไม่
ให้มา
พี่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 พูดถึงตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้
อ้าวก็รู้พี่บอกให้จุ๊บด้วยเอามามายื่นแก้มมายื่นแก้มมา
อันนั้นอันนั้นคือคือตอนนั้นไงไม่ใช่ตอนนี้
ยื่นแก้มมาสิยื่นแก้มมายื่นแก้มมา
เธอ ดูน้องสิ
ไม่ได้ตอนนี้คือเราแบบ
อ๋อไม่รู้ดิ
เราไม่ได้อยู่สถานะ
ยื่นแก้มมายื่นแก้มมา
เฮ้ยขนลุกอ่ะ
เดี๋ยวซานี้มานะ
หมดครับ หมด หมดเป็นคน เป็นคน ใช่ครับ
อะไรลูก
โอเวอร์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 ไปไปไป sell sell ทำอะไรแล้วทำอะไร
มาละ
ไอหมอไปกันแล้ว
ได้ค่ะไป ไม่เห็นตัวอังอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ cast ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ cast
น้อง
อันนี้รุ่นพี่เหรอ
ใช่ทำไมอ่ะหน้าไม่เหมือนเนาะ
ใช่เห็นหัวดำ
อ๋อ
รุ่นพี่ปรับอะไรครับ
หกหนึ่งแปดโอเคค่ะ
เออรุ่นพี่แล้วเดี๋ยวเฉินเอาอันนี้ให้ด้วยมันเท่าไหร่นะหมื่นสี่ใช่ปะ
ใช่
หมื่นสี่สองร้อยโอเคแป๊บนึงนะ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมบอกแล้วว่าต้องเพิ่มเวลาพวกนี้มันเล่นอ่ะ คู่ใหญ่อย่างเงี้ยต้องเพิ่มจำนวนรอบแล้วเงินจะตกอยู่ที่เราเว้ย
รัฐใช่ป่าวะเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่ะรุ่นพี่นี่ครับ
โนครับอยากได้เท่าไหร่เอาไปเลย
อ่ะรุ่นพี่ปรับอะไรอ่ะ
หกหนึ่งแปดครับปลาทองชิป
เกินไป
คนละร้อยห้าสิบ
โอเคขอบคุณค่ะ
นะแจกจ่ายกันไปให้ทั่วถึงนะ
รุ่นพี่มาเชียร์ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันมัน cast ไปหลายรอบแล้วไม่รู้จะเชียร์ใครเลยตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลย
ยืมรถเนี่ยยืมรถคนที่อยู่แถวเนี้ยไปเลยไปยืมรถคนที่อยู่แถวนี้ไป
ถ้าถามว่า เอ็น ที อาร์ กับ Over เชียร์ใครมากกว่า
สุ่มได้ไหมจิ้ม
ได้ได้
จิ้มฝั่งนู้น
ถูกโฉลกกับฝั่งไหน
จิ้มฝั่งนู้นฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ
ด้วยฝั่งนู้นคือโอเวอร์
อ๋อ
ฝั่งซ้ายคือ เอ็น ที อาร์
อ๋อจิ้มจิ้มนู่นไปละ
แต่ซ้ายมือมีปืนสี่คนนะ
หรอ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บมันตอนหลัง
แต่ฝั่งนู้นก็ได้มาสองคะแนนแล้วนะ
ถูก
ตอนนี้คะแนนมันเท่าไหร่อ่ะ
สามต่อสอง
ฝั่งไหนสาม
เอ็น ที อาร์
กระเป๋าอะไรหรือเปล่า
โอเวอร์สอง
เฮ้ยไม่แน่เขาอาจจะแก้เกมแล้วก็ได้
ให้เพลงเขาหมด
เอาเหรอ
ฝั่งฝั่งไหนหมดนะฝั่งโอเวอร์เหรอ
โอเวอร์
โอ้โห
รุ่นพี่ตบเอาค่ะรุ่นน้อง
รถเธอใส่รองเท้าได้ไหม
เออเออหน้าฉันแก่เหรอ
ใช่
ทำไมมองไม่เห็นคนอื่นเลยวะ
หายยัง
ไม่หายอ่ะ
มันแก่อยู่แล้วนะรุ่นพี่มันแก่อยู่แล้ว
เออ
ระวังแคสนะ
ไม่ยุ่งนะ
รุ่นพี่มันแก่อยู่แล้ว
ระวังแคสเด้อ
เฉินไม่กลัวพี่เลยเหรอ
ได้ตังค์ดี
เดียว
เฉินรู้นะว่าพี่มีอะไรอยู่ในกำมือ
เฮ้ยอะไรเหรอ
ครับ
เฮ้ยอะไรเหรอ
ฮะ
รุ่นพี่พูดแล้วนะว่ารู้ว่าสองคนนะ
ก็ถ้าเกิดน้องยังไม่หยุดแกล้งพี่พี่จะเอาไปให้คนอื่นดู
แต่ว่าวันนั้นก็เห็นอยู่นะ
เอ็น ที อาร์ น่าจะ
ก็
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่เขาเธอจำผิดคนละคนใช่
ไม่ใช่หรอหน้าเหมือนกันมากเลยอะ
เฉินเขาไม่แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยหรอกใช่ไหมเฉิน
ความขนาดนั้นวะน่ะ
ครับครับใช่ใช่ครับ มันเป็นงานมิลเลอร์นะครับ
พี่สาวคะพี่พี่สาวพี่สาวมีสเต็กกันไหมคะ
แดงมากเลยนะ
หายไหมหายแก่ไหม
มีข้าวผัดค่ะ
อ๋อพอดี
โอ้ยแก่เหมือนเดิม
หนูเครียดอะค่ะ
ไม่มีเลยแต่เต็ก
จ่ายแล้วโทนี่พี่จ่ายเขาไปแล้วนะ
หนูมองไม่เห็นคนที่พูด
ไม่มีติ๊บเหรอ
แถวนี้มีคนล่องหนเยอะมาก
นี่มีติ๊บมีติ๊บ
อันไหนอะ
พี่มีสเต็กไหมคะ
หกหนึ่งแปด
ผู้ชาย
เอาคนเขาครบยังอ่ะ
ผมไม่มีฮะไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับ
ติ๊บปล้นใจ
ติ๊บปล้นใจมีด้วยเหรอ
ไหมคะ
คือติ๊บติ๊บมันต้องให้ไม่ใช่เหรอ
ซื้อต่อหน่อยได้ไหมคะ
อยากเล่นอยากเล่น
ใช่ไหม
ครับ
คะ
ต้ม
ไปทำ copper มายังนะ copper เฉินจะเอาลูกหามาดิทำไมไม่เอามาขายที่เนี่ยจะเอาไหมไวเบีย
ทำอยู่ น้องใจเย็น
ผมมองไม่เห็นตัว
จะเอาไหมไวเบีย
ๆพี่ทำไม่ทัน เพราะว่า
เออเห็น
สมองพี่มันไม่ค่อยดีอะ
เห็นใครบ้างคะ
พี่ขับรถเองไม่ได้เลย
เนี่ยครับเห็นเขาปะ
ไม่ไม่เห็นอ่ะแต่ว่าเหมือนว่าถ้ายืนติดติดกันจะให้ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้เชฟก็ไม่เห็นตัว
เรียกอะไรครับ
อ่าแป๊บนึงนะคะ
เราได้แต่เราให้เขาไม่ได้
สองห้าศูนย์ค่ะ
มีมีอาวุธไหมครับได้เลย
ทำได้กี่อันแล้ว
ไม่มี
copper หรือพี่ทำได้กี่อันแล้ว
จะสามพัน
แต่สามพันเนาะ
ใช่
ขายได้หมดเลยไหม
เดี๋ยวน้องต้องน่าน่าจะต้องรอพรุ่งนี้วันนี้คงยังไม่ได้ขาย
ทำไมอ่ะ
เพราะพี่ต้องใช้ก่อน
ใช้ทำอะไรอ่ะ
พี่ใช้เอาไปหลอมแร่
ไอ้สองอันข้างล่างคืออะไรอ่ะพี่พร
อะไรของรุ่นพี่เนี่ยอู้
ก็ตอนแรกน้องบอกว่าไงน้องบอกว่าน้องจะเอาแร่ฟ้ากับแร่แดงถูกไหมพี่ก็รีบทำให้ แต่อยู่ๆน้องก็บอกว่าน้องไม่เอาแล้วน้องจะเอา copper คือน้องกลับคำอ่ะ
หัวม่วงเหรอ
เออเหรอผมยังวัยรุ่นก็เงี้ยแหละมันก็เลยเปลี่ยนใจไวไง
ไม่ ไม่ คือเออนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่าคนไม่ดี พูดวกไปวนมา
ไม่ก็พอดีว่ามันตอนแรกเฉินต้องใช้ copper ไง ก็คือตอนแรกเฉินเฉินไปตีบวกวันนั้นก็ที่รุ่นพี่วันนั้นมายืนเชียร์แหละโอ้
ไม่
ทำเฉินตีรถหมดก็เลยหมดอารมณ์ตีไม่ตีแม่งแล้วสลับ
ไม่ อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ดูดิคนเราพาน
มันผิดที่รุ่นพี่ไหม
ไม่มันไม่ได้ผิดที่พี่ มันผิดที่น้อง
เป็นเออเป็นคนนำโชคให้ผมแล้วมันตีติดก็จบถูกไหมถูกไหม
อยู่เกิน
คือคนมันเยอะน้อง พี่ไม่กล้าเข้าไป
มองไม่เห็นตัว
แต่รุ่นพี่ก็ยืนนะ
พี่ยืนอยู่ข้างหลังไงมองอยู่ห่างๆเย็บ
อย่างห่วง
หนูไม่ได้ยินนะอ้าว
อุ้ยเห็นเจ้าน้องออตตี้แล้ว
อะไรของพี่แบงค์เนี่ย
เอ้า
ทำไมน้องไม่เห็นมีวอลอย่างนี้บ้างเลย
เอ้ากูเฉย
อะไรอ๋ออ๋อมันไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะ
มาหัวเน่าเหรอ
นิสัยไม่ดีไม่มีใครคบเงี้ยแหละ
บินดูดิ
อืมอันนี้ก็พอรู้อยู่
ยังไง
ใช่
ยังไงจังหวะนี้เล็งเล็ง
หลบก่อนเดี๋ยวโดน
ไม่มีใครมีใครไม่มีอะไร
ว่าถ้าเป็นปลาคงท้องไปแล้ว
เด็กหลังห้องก็เงี้ยเนาะ
อืม
แต่นี่เดี๋ยวเขามีนี่รุ่นพี่รอดูดิมันแน่
อะไรอ่ะ
มีเขาเอาแก๊งใหญ่เอาส่งตัวแทนมาสิบคนมาเจอกันหมดเลย ไม่ไม่ไม่ปั๊มเพนไม่ปั๊ม
เอ้ยอย่าตัดเลือกกันนี้
ก็คือรวมกันหมดทุกแก๊งแก๊งละสิบคน
ไม่
ใช่ห้าแก๊งเอาลงมาลงมาตีกันมั่ว
อ๋อ
กระชับมิตรกระชับมิตร
อารมณ์เหมือนนัวนะ
กี่คนแล้วนะ
Yes
กี่คนแล้วนะ
นัวนัว
เนี่ยก็คือทุกแก๊งลงพร้อมกันหมดเลยปะใช่ไหม
ชอบ นัว
ใช่ครับ มีครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าอะไรของรุ่นพี่เนี่ย เออ
หยุดเลย
เราไม่มีสมาธิไง
พี่ซีรีสวัสดีฮะ
อยู่ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
มีคาร์ลอนมีบีซีมีโอเวอร์มีเอ็นอาร์แล้วก็มีดูไว้
ก็คือลงพร้อมกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับลงกันหมดเลยครับ
นี่นี่หนูอยู่ข้างหลังนะได้ยินยัง
หรือไม่รู้เขาได้แบบว่าแก๊งเจอแก๊งมาหรือเปล่านะ แบบว่าเจอแล้วก็
เขาบอกว่า
แพ้ตกแพ้ตก
ถ้ามีวอลรอบหน้าข
โอ้ก็จะจบกี่โมงอะนะ
สภาอย่าขาย painkiller วัน war ได้ไหมครับ แบบว่าให้เป็นการเตรียมตัวเพราะว่าเขารู้สึกว่ารอบนี้เขาเตรียมตัวมาแล้วมันได้เปรียบโอเวอร์พอมาขายแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่าโอเวอร์ก็แบบกลายเป็นว่ามีพลังขึ้นมา
อ้าวมันก็จะเอาไม่ใช่เหรอ มันบอกเป็นคนบอกว่าจะเอาไม่ใช่เหรอ
เขาเขาก็เอาแต่แค่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าไม่ถ้าไม่ให้ซื้ออ่ะมันมันก็แบบว่าแก๊งเขาได้เปรียบอยู่ไงตอนแรก
คือ
แล้วนี่จะกลับกันยังไงนะ
มันเป็นคนเสนอจะซื้อ
เดี๋ยวเขาก็มีรถตู้ให้
อืม
ไม่ใช่เหรอ
โอเวอร์เป็นคนขอซื้อ
ซึ่งมันก็เอาได้เปรียบทุกทางเลยเนี่ย
มันก็ต้องแล้วแต่กรมพวกมึงเนี่ยหน่วยวัตถุดิบอะ
ทั้งจำนวนเงิน
หนูว่ามันก็ไม่
ทั้งทรัพยากร
เออ
จำนวนคน
หลังพวกมึงก็ตัดสินใจเองเลย
แบบว่าให้ซื้อก่อนวันที่จะวอร์ดให้เหมือน
วอวันทีนี่เสียเงินเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ แต่มันคือศักดิ์ศรีไง
ปล่อยปล่อยปล่อย
เรื่องนี้ก็รู้แต่สมัยเราสถาบันใช่ปะล่ะ
ก็ถูก ตั้งแต่ยังไม่มีอะไร
ใช่ มันคือศักดิ์ศรีไง
คือ
ตั้งแต่รุ่นพี่ยังเป็นโคโยตี้เต้นอยู่หลังโรงเรียนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ยังพี่ไม่เคยเป็น
โอ้เหรอ
คือตอนตอนนั้นคือพี่ขึมมากเลยนะ
ปกติก็บอกอีกเฉินเข้าโรงเรียนมาก็เจอรุ่นพี่ยืนแต่งตัวเต้นเป็น
เริ่มได้แล้วไป
เกอรี่เบอรี่อยู่ตรงด้านหลังอ่ะ
เธอเอาง่ายๆนะ คือ
ใช่ไหม
ฉันเข้ามารูทบอยแรกๆนะ เขาก็มากอดฉันละ
พี่ต้องนี่จบนี่เราไปเลยไหม
เกินไปเปล่า
ไม่มันเป็นเอ่อการทักทายครับ คือหมายถึงทักทาย
อ๋อเหรอ
มาจากเมืองนอกไหม
ใช่ครับ
อ๋อเขาต้องมีแบบ
เด็กโตแบบผมมันก็ต้องอย่างนี้แหละครับ
มันมันมันต้องกอดแล้วก็จุ๊บสองข้างเลยปะอันนั้นนะแบบฝรั่ง
ใช่ครับ วัยรุ่นย่างกุ้งครับ
เหรอแล้วทำไมวันนั้นน้องไม่เห็นจุ๊บพี่เลย
เฮ้ยถ้าเขาขอจุ๊บวันนี้เธอจะทำยังไงอ่ะ
ไม่
อ๋อคือจะให้จุ๊บด้วยถูกไหมคือจะให้จุ๊บด้วย
ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงตอนนั้นไงก็น้อง
ไม่ไม่คือแต่คือรุ่นพี่พูดอย่างนี้คือรุ่นพี่จะให้จุ๊บด้วยตอนนี้
ไม่คือตอนนั้นน่ะก็แค่สงสัยไงน้องบอกว่า
ผู้หญิงอะมึงคิดยังไงวะ
มีมีคน
มามามาเฉินจุ๊บไปก็ได้มาเฉินจุ๊บให้มามามา
ไม่ไม่ไม่
เอามามามาเฉินจุ๊บให้มา
ไม่ พี่พี่พูดพี่พูดถึงตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้
อ้าวก็รุ่นพี่บอกให้จุ๊บด้วยเอามามายื่นแก้มมายื่นแก้มมา
อันนั้นอันนั้นคือคือตอนนั้นไงไม่ใช่ตอน
ยื่นแก้มมายื่นแก้มมายื่นแก้มมา
นี้ เธอ
ไม่มี
ดูน้องสิ
ไม่ได้ตอนนี้คือเราแบบ
อ๋อไม่รู้ดิ
เราไม่ได้อยู่สถานะ
ยื่นแก้มมายื่นแก้มมา
เฮ้ยขนลุกอ่ะฉันขนลุก
อ้าวก็รุ่นพี่บอกให้จุ๊บด้วย
เหรอโซยอนว่า
ต้องมีเสียงด้วยเฉย
มีคนถามหา
อะไรนะครับ
อ๋อเออเออโอเค
ได้
คือ
อ๋อแต่รุ่นพี่ก็ชอบบอก
เป็นเรื่อง
ยังใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเคเดี๋ยวเปิด
เงินน่ะมึงคงไม่หมดแค่ซื้อ painkiller หรอกเพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าจำกัดทรัพยากร
มึงดูตัวนี้
ขนลุก
ไปไง
จะอ้วก
นี่
โอ้เวทอะไรมัน
เข่าเลยอ่ะดูดิ
ก็ดูคือน้องน้องมาทำอะไรตรงนี้
กลับกลับก่อนเตี้ยเหรอใช่ไหม
เหมือน
จนหัว
ทำผมใหม่เหรอ
เปล่ามันขึ้นครับ
อ๋อ
ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
หนูงงไปหมดแล้ว
แม่งเข่าเลย
ยังครบยังอ่ะ
เมื่อกี้แม่งเข่า
ยัง
เมื่อไหร่เขาจะ
กำลังอะไรนะ
เข่าจับเลยอ่ะเอา
ไม่สวยหรอ
อันนี้มันมาครบแล้วใช่ไหม
เรื่องนี้คิดอาจเป็นจริง บ้าไม่ใช่หรอกหยอกหยอกกันเฉย
ถ้าไม่เห็นตัวช่วยไม่ได้นะครับผมมันเกินแล้วยี่สิบแปดแล้วตามนั้นเลย
แน่นอน
ลุยต้องลุยแล้ว
กินไข่พะโล้โป
เอ๊ะทำไมมียาเข้ามาในตัวผมอ่ะ
ไม่มีเปิดกระเป๋าเลยไม่มี
เพลงตอนเด็ก
โอ้มาให้ลุ้นตลอดเลย
น้องขอไวๆนะ ขอไวๆนะ นี่มันสองชั่วโมงแล้วนะ
คนรอเผือกก็เผือกจนจะตายแล้วเนี่ย
เป๋าตังค์อยู่กับอยู่กับทีมเขาครับ
การรอ
ไม่ใช่ไปไม่ถู
แพ้มานี่จบเลยนะชีวิตปากแห้
ก ไปถูก ทางอยู่
ปากแห้งเลยทีเดียว
ตอนนี้เขารออะไรกันอยู่
ด้วย มันเขาหยุดเขาหยุดซื้อเขาหยุดซื้อ painkiller ด้วยมันเลย
นานจัง
อ๋อ
ไม่ มันมีคนไม่เห็นตัวไงเขาเข้าสี่ห้ารอบแล้ว มันจะแก้ไงดีวะ
ก็เป็นแบบถ่ายทอดสดไหมครับนะมันได้ไหมอ่ะ
ไปบ่อย ไปบ่อยดำให้หน่อยดิ
ไม่ให้เขาลองกดขึ้นรถดูอะครับผมเห็นไอ้หลอมันกดขึ้นรถ
อืม
ไม่มันไม่ช่วย
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือรอบหน้ารอบหน้าก็ต้องไม่มีคน
เอ ป๊อป หายไปเลยน่าจะออกไปแล้วแหละมันไม่มีใครพาเขาขึ้น
แต่แบบเป็นถ่ายทอดสดแบบโอเคจอไม่รู้ใช้ได้ยัง จอใช้ได้ยังครับจอใช้ได้ยังพี่
ไฟกับไฟมันจะลุกอะนะ
เออแบบนั้นน่าจะดีกว่านะผมว่าจะ
บอกมาเตรียมตัวได้แล้ว จะเริ่มแล้ว เร็ว
ก็ให้มีแค่แบบสองแก๊งแล้วก็สภาแค่นั้นนะพอ
ถ้าน้องเป็นไฟพี่จะเป็นน้ำมันอะไรอย่างงี้ป่ะ
อะไรนะ
อย่างงี้พี่เฉินไม่ได้ดูอะเราอะดิ
นายไปไปไปกับเราเพื่อนไปไปนั่น
น่าจะไปกับหญิงเหมือนเดิมมาดูจากทรงละ
พี่เถ่ามากเลยเว้ยพี่รู้ป่ะเฮ้ยเป็นเพื่อนโดดอยากโอ้ย
เขายังไม่
เอา
เฮ้ยโต
เดี๋ยวจะทะเลาะกันพี่โถ
เดี๋ยวตก
จริงด้วยตอนตอนที่ผมหันไปอ่ะแล้วเห็นพี่อะทำท่าส่ง
พี่อยากทำอะไรก็ทำ
พี่เหมือนไอ้เถ่าขี้เมาเลยอ่ะเอาจริงป่ะ
เผาขี้เมา
ไม่ทำมาทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ นี่คุณใบเฟิร์นหรือเปล่าครับ
ขนาดหน้าศิลายังง่วงเลยพวกเราจะเหลืออะไรคิดดู
คงไม่ใช่
ไม่ไร copper ยังอยู่กูเนี่ยเฮีย copper สามพันเลยครับ
อะไรอะรุ่นรุ่นนี้ไม่ต้องเดิน
ว่าที่หลังวอจบนี่เอาเป็นไว้นี่พอแล้วนะสิบสิบ
ยังไงอ่ะ
ก็แบบถ้าใครจะใครจะจบกันก็คือยังไงก็ต้องเอาแค่สิบสิบอ่ะเก็บปะ
ไม่ได้หรอก
ฝั่งนู้นเขา cast กันเยอะเหรอ
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
หมดแล้วใช่ปะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมไป
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
นาเปิด shouting
ก็ได้ยินกันหมดนะ
แล้วนาแล้วนาคุยกับบ๊อบเสียงบ๊อบมันก็หลุดออกมาได้ครับอ๋อเหรอเออนะก็ได้ยินเสียงบ๊อบอะ
น่าเปียบักปะ
อย่ากระแทกน้อง
เปิดเช้าติ้งแต่มึงอะเช้าชุย
เปียบักปะ
เช้าชุย
ทำไมกูเห็นหน้าตัวเองเถาชิบหายเลย
นี่คือจะเริ่มยังรอบ
อ๋อไม่เห็นตัว
ไม่ไม่กูด่า
โหรับไม่ได้ว่ะถอดจน
รอบต่อไปใกล้เริ่มแล้วครับใกล้ใกล้เริ่มแล้วครับ
ถอดเยอะเดี๋ยว
ถ้า
เปิดเช้าติ้งไป
มัน
เฉยๆเช้าโดด
มันจะได้ได้ตีกันเหรอวะ
น้องพี่
ขนาดขนาดเมื่อกี้ขนาดเมื่อกี้อยู่ทางซ้ายก็ดู
หน้าสวย
โอเคพร้อมนะ
สวยแล้วใช่ไหม
เออ
เอคนเร็วสองพันยี่สิบเอ็ด
ฮะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวทิ้งคนไปเอาเราเริ่มก่อนเลย
เราได้ยินเขาเปล่า
ทิ้งคน
ได้ยิน
สไตล์เฉยๆเลยเหรอ
เขาเห็นโลสวย
ทิ้งเพื่อนไปเอา
โอเค
No
เออเราเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ไปเอาเลยไปเอาเลยแล้วก็เริ่มเลยเอาเราเริ่มเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เขาสวยยัง
No
สวย
ทำไมโอเวอร์มันดู
สวยทุกคน
ผมอุตส่าห์อยู่นิ่งๆของผม
พี่โยกิเขาจุบพี่อะพี่รับจุบเขา
เริ่ม
เข้ามาผม
ฮะไม่ใช่
เป็น
ความสัมพันธ์ในแก๊งน้อยลงนะ
จุบกลับหน่อยดิเร็ว
ไม่ค่อยอยู่กับเพื่อนไงแล้วก็แบบ
ไม่ใช่พี่หรอก
น้อยลงไปเยอะเลย
จุบจนปาก
อะไรอะโอเลี้ยง
พรุ่งนี้เอาจะไอคนหนึ่งแล้วไม่ไหว
พะโลไม่เข้าใจที่พูดหมายความว่ายังไง
เดี๋ยวว่าไงครับ
เป็นใครไม่รู้
ไปเลยเอาเลยเอาเลยมันจะเริ่มเลย
พูดคำเดียวว่าจุก
เพื่อนจุบเลยค่ะเพื่อน
เย็ดเลยหลายเพีย
เพื่อนไม่ไปสวิตวิกวี่กับแฟนแล้วหรอเพื่อน
มาละมาละ
มาแล้วเว้ย
ทำไมมันต้องเดินมาใกล้ๆวะเนี่ย
โลเราถอยหน่อยเปล่า
เสียนะวะ
อย่างเชิงละเริงบรรเทา
เอาเลย
ลูกหลง
แล้ว
คนนี้ใครอ่ะ
ไม่เดินจตุจักรเอาวะ
เอาแล้วแล้วมีเลง
เนี่ยเนี่ย
แต่ยังจังหวะนี้มีเลงนะเรายังไม่ยิงนะจังหวะนี้แล้ว
อะไรครับคนเจ้า
นำมาโดยแล้วเป็นโขแดงนะตรงนี้ครับถือไม้พูลามาเดินไปเดินไปพาเลย
ไปเอง
ไอพร
ก็ไอตีอาร์มี่คนเยอะเลย
ใครบอกครับว่าผมจะ
แต่จะเปิดยิงไปหนึ่งนะนะเข้าหัวไม่ไม่เข้าว่าแต่เหมือนว่าโอเวอร์จะไม่ล้มแล้วยังโคคุกคิงโดนยิงลงไปหนึ่งแล้วโดนยิงลงไปสองแล้วล้มสามสามแต่ยังไม่เข้าจะโคเดินบนมือบนพาเลทอยู่ว่าจังหวะนี้ฮะยังไงฮะอนุสาวรีย์ชัย
ใครใครภาควะ
โอ้เรายิงเยอะไปสี่ห้าห้าคนหกคนนะแต่ยังไม่เข้าครับตรงนี้ยังอย่างเชิงอยู่
เอาตรงนะไอพร
นี่ทำจริง
เกิดมารวยแล้วตรงนี้โอเวอร์เข้าไปซัดหน้าไปครับแล้วเอทีอาร์สวนกลับมาสาวไปสาวไปเอาดิลูกกูเลยลูกกูเลยโอ้แล้วใส่กันเลยครับตรงนี้ครับโอ้แล้วผมพากไม่ถูกเลยครับตรงนี้อ่ะแล้วตรงโอ้ยมีการตีกันเองเล็กน้อยครับตรงนี้ครับ แต่เหมือนว่าโอเวอร์จะได้เปรียบนะในตอนนี้
สี่ชั่วโมงครึ่งแล้วเราไม่ได้ดูเวลา
ไปไม่เจอใครโอเวอร์โอเวอร์ชุบเพื่อนด้วยนะตรงนี้ไอทีอาร์ลมเยอะถ้าเย็นมองไปมีแค่สามสี่คนห้าคนแล้วปาดคอไปหนึ่งแต่เดี๋ยวสวนจะสวนสวนไม่ได้ถือข้อตูดตัวแสงสีข้างตัวแสงสีข้างสาวหน้าสาวไปสาวไปสาวหยุดสาวอยู่สองหนึ่งไว้สองหนึ่งไว้มาเลยมาเลย
เสียงอย่างดัง
กินไปหน่อย
เอ๊ะเละแม่งแตกแตกแตกชัวร์
ฟิลแข็งใช่ไหม
แตก หูแตก
แต่อนิเมะบ่อยมากเลยนะโอเวอร์
เข้าจังหวะ เอ้า
เชี่ย
เอ้ยโฟร์
เฮ้ยเอาเราไปยิงไอที่ได้ได้ปะ
ไม่โอ้ชุบสามโอ้ชุบสาม
เออเห็นอยู่
โอ้ชุบสามขวา
อ่ะแล้วแซงเอาแล้วอนิเมะไปหนึ่ง
โอ้ชุบขวาสามขวาแล้วก็ซ้ายหนึ่ง
อุ้ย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 
ยังไง ยังไงยังไงอย่างนี้
ไอ้ยาซ้
ไอ้ยาชนะ ต่างเยอะอะ
ำวอลกันครั้งหนึ่งไอ้เหี้ยหมดเยอะกว่าตีกันตีกันธรรมดาอีกนะเว้ย
นักพากย์ของสภา
อะไรอ่ะ
สัตว์เห็นปั๊มไม่หยุดเลยอ่ะเห็นปั๊มไม่หยุดเลยอ่ะ
ขอบคุณลูกค้า
อันนี้คือ เอ็น ที อาร์ ชนะแล้วนี่ใช่ไหม ที่ผ่านเข้ามา
นี่คือการร้องของเขาเหรอ
ถ้าคิดว่า
อะไรอะไรใครเดินใส่ของผมวะ
ความสำคัญก็ให้บอกมา
โง่นะ โง่
แมตช์สุดท้ายแล้วมา